ขอบคุณพี่รุธนะคะที่เอ็นดูออน
จ้ะ น้องออนไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะรีบแจ้งทางมหาวิทยาลัยให้เขาจัดการให้ น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้านู่นแหละ
แต่ว่าระหว่างนี้ ออนสามารถมาเรียนรู้งานได้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ได้สิ
แล้วออนก็คงไปไหนมาไหนกับพี่รุธได้ โดยไม่มีใครว่าแล้วใช่ไหมคะ ชอบจัง เวลาที่อยากทำอะไรนะได้ทำเนี่ย โอ๊ย
เป็นอะไรครับ
อะไรเข้าตาก็ไม่รู้อะค่ะ
พี่ดูให้ ก็ ไม่เห็นจะมีอะไรนี่
ดีขึ้นแล้วมั้งคะ คงเป็น แมลงอะไรละมั้ง
มุกโคตรเก่าเลย ทำไมคนฉลาดอย่างคุณผู้ชายถึงไม่ทันมุกอะไรแบบนี้วะ
ดีขึ้นแล้วแบบนี้คงขับรถกลับบ้านเองได้เนาะ
ถ้าบอกว่าไม่ได้ พี่รุธจะให้ออนค้างที่นี่ไหมอะคะ <laughs> แต่ถึงพี่รุธให้ออนก็ไม่ค้างหรอกค่ะ ออนเกรงใจพี่วิ ไม่อยากให้พี่วิมองออนไม่ดีแล้วคนอื่นก็จะเอาพี่รุธไปพูดไม่ดีได้ ออนจะไม่ทำให้พี่รุธดูไม่ดีหรอกนะคะ ออนสัญญา
มันใหญ่
ออนกลับก่อนนะคะ ฝากสวัสดีพี่วีด้วยค่ะ
จ้ะ ขับรถดีๆนะ
ค่ะ
นี่คุณจะทำอะไรโดยไม่เกรงใจฉันแล้วใช่ไหม
ถ้าคุณหมายถึงเรื่องน้องออนนะ ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเสียหายนี่ คุณรู้ใช่ไหมว่าผมกำลังต้องการผู้ช่วย แล้วน้องออนเขาก็ดูเหมาะสม ท่าทางคล่องแคล่วเรียนจบจากเมืองนอกภาษาเขาก็ดีเขาก็น่าจะช่วยงานผมได้
คุณแน่ใจเหรอ ว่าคิดแค่เรื่องงาน
คุณวิ เมื่อก่อนนี้คุณไม่เคยมายุ่งวุ่นวายเรื่องงานของผมเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งระหว่างผมกับน้องออนก็ไม่ได้มีอะไรเรื่องอื่นเลย คุณเลิกคิดมากเรื่องนี้ได้แล้วนะ ผมก็พยายามพิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วนี่
แล้วต้องให้ฉันทำยังไงอะ ให้มันเป็นไปอย่างที่ฉันคิดก่อนเหรอฉันถึงจะมีสิทธิ์โวยวาย
คุณวิ คุณรู้ตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ในหัวคุณมีแต่เรื่องไร้สาระ คุณเหมือนไม่ใช่ผู้หญิงที่ผมแต่งงานด้วยเลย ผมว่า คุณเลิกคิดมากได้แล้ว
ฉันรู้จักคุณดีค่ะรุธ คุณต้องให้ฉันหาหลักฐานให้ได้ก่อนใช่ไหม คุณถึงจะยอมรับอะ ถ้าฉันยังจับคุณไม่ได้คาหนังคาเขาอะ คุณก็ยังจะสนุกต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ ใช่ไหม ฉันเกลียดเกมของคุณ